สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Lighthouse of Your Life นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปคำทำนายดวงความรักประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกสาม ของชาวราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม ธันวาคม ถึง สิบสอง มกราคมนะคะ สำหรับดวงความรักคลิปนี้นะคะ จะแบ่งความรักออกเป็นสถานเป็นสามสถานะด้วยกันนะ ทั้งความรักของคนโสด ความรักของคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานแล้วนะคะ แล้วก็ความรักของคนที่ยังคุยคุยหรือว่า status ยังไม่ชัดเจนนะคะ ก็เลือกฟังจาก timestamp ด้านล่างนี้ได้เลย แจ้งไว้ก่อนนะคะว่าการทำนายดวงแบบนี้จะเป็นการทำนายแบบกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงเป็นไปได้ยากนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง Channel ของแจ้งเตือน Channel ของอาจารย์หุยด้วยนะ ส่วนใครที่ชอบอ่านดวงรายวันก็ไปติดตามแฟนเพจของอาจารย์ Hui Mayflower กันได้ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อได้ทาง Line ไอ ดี หุย ดอท ศรีวรลักษณ์ หรือค้นหาได้จากเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า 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 ศูนย์ สี่ แปด สาม ได้เลยนะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับความรักเดือนนี้นะของชาวราศีธนูค่ะ มาค่ะ เริ่มกันที่ความรักของชาวราศีธนูที่ยังโสดอยู่ก่อนเลยนะ ความรักในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นยังไงนะคะ เรามาดูกันนะ อ่าตัวคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาชาวสิงหาคมนี้นะคะ ชาวธนูนะ เอ่อ Ten of Wands นะคะนะ แล้วก็ Hangman นะ โอกาสที่จะเข้ามามี Death นะคะนะมี Ten of Cups นะคะ อ่ะทีนี้บทสรุปความรักของคุณนะคะ Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็ อ่า Queen of Wands อ่ะโอเคอาจารย์มองว่าช่วงเดือนนี้นะคะ คุณท่าทางจะภารกิจค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ ชาวราศีธนู ดูเหมือนว่าชาวราศีธนูบางคนที่โสดอยู่ตอนนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่งเลิกลากับใครบางคนมานะคะ แล้วก็เหมือนยังถัดตัดใจไม่ได้ ยังทรมานยังทำใจไม่ได้อยู่เลยนะคะ มีโอกาสที่แฟนเก่าคนในอดีตนะคะ หรือคนเก่าๆเนี่ยจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ กลับเข้ามาในความรักอะไรพวกนี้กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครที่เลิกลากันไปนานแล้วก็จะมีโอกาสกลับกลับมาง้อกันกลับมาขอคืนดีนะคะ กลับมาขออยู่ด้วย กลับมาขอแบบว่าเป็นสามีภรรยากันเหมือนเดิมนะ มีโอกาสที่จะมีคนเก่าเข้ามานะคะนะแต่อาจารย์มองว่าตัวคุณเองเนี่ย ก็น่าจะมีคนใหม่เข้ามาแล้วอยู่อยู่ด้วยแหละนะคะ ปัจจุบันเนี่ยน่าจะชอบใครอยู่หรือว่าก่อนหน้านี้นะคะนะใกล้ๆเนี่ยอาจจะมีคนมาจีบอยู่อะนะคะ แต่ว่าคุณก็ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรนะคะนะเผลอๆเนี่ยคือในใจก็ยังไม่ลืมรักเดิม พอมันมีคนใหม่เข้ามาก็ยังไม่เลือกนะคะนะนะอีตาคนเก่าก็พร้อมที่จะกลับเข้ามาอีกนะคะ แต่ว่าคุณก็รู้สึกว่าคือปัญหาเดิมๆมันก็ยังไม่ถูกแก้ไขอะนะต่อให้รับกลับเข้ามาแล้วอะคุณก็ แม้ว่ายังรักอยู่แต่ว่าการอยู่ด้วยกันมันก็ทรมานนะนะมันก็มีแต่ความอึดอัดอะนะคะทีนี้บทสรุปนะคะความรักของชาวธนูที่โสดในเดือนสิงหาคม Wheel of Fortune นะคะนะแล้วก็ Queen of Wands นะคะดูเหมือนว่าคุณจะพยายามเรียกว่าพยายามประคับประคองความสัมพันธ์นะทั้งทุกคนที่เข้ามาเนี่ยนะในลักษณะที่เรียกว่าคือขอเป็นเพื่อนไปก่อน อ่ายังไม่ขออะไรมากกว่านี้นะคะมีอะไรก็มาปรึกษามาพูดคุยกันได้นะคะกลับมาเป็นเพื่อนกันกลับมาเป็นแบบว่าเออ เหมือนแบบกลับมาช่วยดูแลกันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะแต่ถ้าหากว่าจะกลับไปเป็นไปเป็นคนรักไปเป็นอะไรอย่างนี้เหมือนเดิมเนี่ยคุณอาจที่จะต้องแบบใช้เวลาอีกสักพักนึงอะนะคะอาจจะขอเวลาเขาก่อนขอเวลาคิดก่อนอะไรทำนองนี้นะคะนะแล้วก็เดือนนี้เรื่องของความรักของคุณนะคะมันมี Wheel of Fortune มาแบบนี้อาจจะเกิดเหตุพลิกผันอะไรบางอย่างแบบไม่คาดหมายด้วยนะคนที่ไม่ได้รอก็ดันกลับมานะคะคนที่หมายตากันไว้หรือว่าน่าจะใช่แน่นอนก็บางครั้งก็อาจจะหลุดมือไปแบบว่าไม่คาดคิดเหมือนกันนะในเรื่องของความรักนะ โอเคมาต่อกันที่ความรักของคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานแล้วกันดูนะคะชาวธนูนะความรักของคุณในช่วงเดือนสิงหาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวคุณในเดือนนี้นะคะ King of Cups นะคะ Three of Pentacles แฟนคุณจะยังไงกับคุณบ้าง Ace of Pentacles นะคะนะ Wheel of Fortune อีกละ นะโอเคบทสรุปความรักของคุณในเดือนนี้นะคะ The Fool กะนะแล้วก็ Nine of Pentacles นะคะอาจารย์มองว่าเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดือนนี้มันไปได้แบบว่าของมันเรียบๆนะมันไม่ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวามากนักนะคะคุณยังคงให้การดูแลเอาใจใส่นะคะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับแฟนคุณนะคะนะส่วนใหญ่ก็มักจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองการหารายได้การมีรายได้พิเศษการหารายได้เสริมหรือว่ามีกิจการอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมานะคะนะตัวแฟนคุณนะคะถ้าก็จะมีบางครั้งนะน่าจะเอ๊ะคุณน่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรจากแฟนสักอย่างอะนะคะเขาอาจจะเตรียมของขวัญเตรียมของมีค่าเตรียมของมั่นเตรียมสมบัติเตรียมอะไรแบบชิ้นสวยๆน่าสนใจ ดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เข้ามาเตรียมแบบเตรียมมามอบให้คุณหรือว่ามีเซอร์ไพรส์ประเภทที่แบบว่าพากันไปเที่ยวสถานที่ที่มันสนุกด้วยสวยด้วยมีความสุขด้วยนะคะ แนวนี้นะนะความสัมพันธ์นะคะ โดยสรุปแล้วเดือนนี้เนี่ย The Fool เนี่ยอาจารย์มองว่าก็ไปได้เรื่อยๆนะคุณมีโอกาสได้อยู่ด้วยกันได้แบบไปชิลๆไปเที่ยวไปนู่นไปเนี่ยค่อนข้างบ่อยนะคะนะเรื่องของความรักนะความสัมพันธ์ของคุณก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะคุยกันในเรื่องของการลงทุนการเงินอะไรพวกนี้ซะมากกว่านะคะมีการติดต่อสื่อสารคุยไปคุยมาก็มีความสุขดีนะก็โอเคความรักค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีธนู ต่อมานะคะสำหรับความรักของคนที่ยังคุยคุยหรือว่า status ยังไม่ชัดเจนนะคะมาดูกันนะคะชาวธนูเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้าง Ten of Swords นะคะ Knight of Swords ฝั่งเขานะ The Star นะคะ Queen of Pentacles นะคะแล้วก็บทสรุปความรักนะคะ Five of Cups นะคะ Three of Pentacles นะคะโอ้คุณทั้งคู่นะคะต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งการมีปากเสียงการเผชิญหน้ากันไว้หน่อยอะนะคะดูเหมือนว่าทางฝั่งคุณนี่ก็จะแรงไม่เบาเลยนะ Ten of Swords นะคะ Knight of Swords อย่างนี้แบบนี้นะคุณอาจจะเหมือนแบบพยายามที่จะ พยายามยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างเขาอะคือยื่นในทำนองที่เรียกว่าเออถ้าไม่พยายามยกระดับความสัมพันธ์คุณก็จะไปแล้วนะคุณขี้เกียจคุยต่อแล้วคุณอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีการที่คุณอาจจะเหมือนกับว่าอาจจะไปเจอคนใหม่แล้วอาจจะขอเลิก กับเขาอะไรอย่างทำนองนี้ด้วยหรือคุณรู้สึกเหมือนกับว่ามันเสียเวลาแล้วมันมันคุยนานแล้วมันไม่ใช่แล้วคุณไปดีกว่านะคะถามว่าท่าทีทางนี้เขาจะยังไงกับคุณล่ะมันมันเป็น The Star นะคะแล้วก็ Queen of Pentacles นะคะดูเหมือนว่าเนี่ยฝั่งนี้จะมีคนบุคคลคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแหละนะคะและทีแต่ทีเนี้ยท่าทีที่เขาจะแสดงกับคุณเนี่ยเขาอาจจะแสดงเหมือนกับว่า ทำตัวเป็นคนโสดอะทำตัวเหมือนคนไม่มีใครไม่มีอะไรอะไรทำนองนี้นะคะแล้วเขาก็ค่อนข้างชิลๆเฉยๆกับคุณนะคะยังคงพยายามที่จะให้ความหวังกับคุณอยู่นะคะแต่ทีนี้เนี่ยพอมันมีไพ่ของบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องอะนะมันทำให้เกิดสองใบสรุปใบนี้ก็คือคุณกับเขานะคะอาจจะเกิดแบบกรณีพิพาทกันขึ้นนะคะหรือว่าเกิดการ อาจารย์มองว่าเรื่องฝั่งที่เสียใจเนี่ยน่าจะเป็นฝั่งคุณนะเนี่ยนะ Five of Cups แบบนี้นะคะนะแล้วก็เกิดการเผชิญหน้ากันนะคะน่าจะไม่ใช่การเผชิญหน้ากันระหว่างตัวคุณกับคนที่คุยหรอกอาจจะเป็นการการเผชิญหน้ากันการเจอกันระหว่างตัวคุณนะคะกับคนอีกคนนึงอะนะที่เขาคุยอยู่ด้วยอยู่ๆก็จะมาเจอกันหรือพยหรือมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะเหมือนแบบ ติดต่อไปอ่ะนะคะหรือว่าแบบมา add ไลน์มาทำนู่นทำนี่ให้คุณแบบว่ารู้ตัวหรือคุณเข้าไปทำให้เขารู้ตัวอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งคุณทั้งคู่รู้ๆกันอยู่แล้วแน่นอนนะนะว่า ว่าเนี่ยนะคนของคุณนะก็คือคุยกันทั้งสองฝั่งเลยทีเดียวนะคะนะทีนี้เนี่ยแต่อาจารย์มองว่าเรื่องของความรักความรู้สึกอะไรพวกนี้นะของทางฝั่งคุณเนี่ยน่าจะต้องเรียกว่าต้องดูแลหัวใจตัวเองให้ดีๆนิดนึงอะนะคะคุณอาจจะผิดหวังในในเรื่องแบบนี้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยให้ความสนใจไม่ค่อยให้ความใส่ใจกับคุณอะมากเท่าที่ควรนะคะหรือว่าอาจจะหันไปสนใจกับคนใหม่อะมากกว่าคุณนั่นเองนะคะมันก็ทำให้คุณรู้สึกรู้สึกแบบว่าใจเสียจิตตกด้วยแล้วก็รู้สึกแบบหงุดหงิดโมโหด้วยอะไรทำนองนี้เข้ามานะคะ ก็โอเคนะจบไปแล้วนะสำหรับความรักของชาวราศีธนูในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย